นั่นมันรถคุณห้านี่ คุณลุงคะ คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เช็ดหน้าก่อนค่ะคุณลุง คุณลุงคะ คุณลุงเอาอันนี้ไปทานดีกว่าค่ะ แล้วนี่คุณลุงมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย
ฉันนอนอยู่แถวเนี้ย
อะไรนะคะ คุณลุงนอนตรงนี้เหรอคะ แล้วคุณลุงมานอนทำไมตรงนี้อะคะ แล้วบ้านคุณลุงอยู่ไหน ให้หนูไปส่งไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ไปก็ไม่ไปค่ะ งั้น เดี๋ยวหนูพาคุณลุงไปบริษัทหนูไหม ตอนนี้เขากำลังรับรปภ.อยู่พอดีเลยค่ะ ถ้าคุณลุงไปทำงานที่นั่นอ่ะ คุณลุงจะมีข้าวกินฟรีแล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ คุณลุงสนใจไหม
จริงเหรอ สนใจสิ
งั้นดีเลยค่ะ ไปกันค่ะ หนูพาไป
ใครมา เข้ามา
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ คุณลุงคะ นี่คุณพิมพ์นะคะ เป็นประธานบริษัท คุณลุงรีบสวัสดีคุณพิมพ์สิคะ คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณพิมพ์คะ เชอรี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีคุณลุงเขาเป็นคนขี้กลัวนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเชอรี่จะพาคุณลุงออกไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน นี่ ลุงชื่ออะไรเหรอคะ
ไม่เอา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  ไม่เอา
คุณลุงคะ คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ คุณพิมพ์เขาใจดีมากเลย คุณลุงชื่ออะไรก็บอกคุณพิมพ์เลยค่ะ
ชื่อสิงห์
ชื่อศิลป์เหรอ นี่ลุงพักอยู่แถวไหนเหรอคะ เชอรี่ เธอไปพาคุณลุงคนนี้มาจากไหนหรอ
พอดีเมื่อเช้าเชอรี่เจอคุณลุงโดยบังเอิญนะคะ เขาอยู่แถวข้างถนน ไม่มีที่อยู่แล้วก็ไม่มีใครเลยอะค่ะ แล้วเชอรี่เห็นว่าที่บริษัทต้องการรปภ.อยู่ ก็เลยพาคุณลุงมาสมัครนะคะ
อืม งั้นให้คุณลุงอ่ะเขามาทำงานที่บริษัทเราเนี่ยแหละ แล้วเธออ่ะก็หาที่พักให้เขาด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพิมพ์ที่เมตตาคุณลุงเขาอะ คุณลุงคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูที่พักนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดด้วย
ไม่เอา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 
คุณลุงคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่เนี่ยมีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมหน้าถึงเหมือนขนาดนี้เนี่ย
นี่ไอ้ยามจรจัด แกมาทำลับๆล่อๆอะไรตรงนี้
เปล่าครับ
นี่แกเพิ่งมาทำงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แกนี่มัน หน้าคุ้นๆนะ ช่างเถอะ เดี๋ยวมาเช็ดรองเท้าให้ฉันหน่อย
หยุดก่อนค่ะคุณลุง คุณลุงรู้ก่อนนะคะ คุณลุงมาทำงานเป็นรปภนะคะ ไม่ได้มาเช็ดรองเท้า
นี่แกอีกแล้วเหรอ นางเด็กจรจัด แกอยากมีเรื่องใช่ไหมฮะ
อย่านะครับ
คุณลุงเป็นไงบ้างคะเนี่ย เจ็บไหมคะ
สมน้ำหน้าอยากเสือกดีนะ
นี่เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ย
คือ
ก็ไอ้ยามเนี่ย มันมาเหยียบเท้าพี่ พี่ก็เลยใช้ให้มันเช็ดรองเท้าไง ส่วนไอ้เด็กจรจัดเนี่ย มันมาผลักพี่ พี่ก็เลยต้องป้องกันตัว
ช่างมันเถอะพี่ห้ามาก็ดีแล้วพี่มีเรื่องจะคุยด้วยมาเร็ว ไปกันนะคุณลุง
ว่าไงยายพิมพ์แกมีอะไร
นี่พี่ห้าฉันถามอะไรพี่หน่อยเหอะ พี่อะไปจัดการในพี่ยงอะพี่แน่ใจใช่ไหมว่ามันตายแล้วอะ
แน่ใจสิโดนสักขนาดนั้นน่ะตายชัวร์
อืม ถ้าพี่แน่ใจอย่างนั้นมันก็ดีนะ แต่พี่ถ้ามันไม่ตายอะเราแย่แน่
อย่าคิดมากเลยนะเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว ป่านเนี้ยมันคงตายแล้วไปเกิดใหม่แล้วมั้ง แล้วนี่แกเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆก็มาพูดถึงเรื่องนี้
พี่ห้าพี่เห็นยามคนใหม่เมื่อวานหรือยัง
อืมแล้วไงอ่ะ
ฉันว่านะไอ้ยามสินนั่นน่ะหน้ามันเหมือนพี่ยงมากเลยนะพี่ว่าไหม
เออ ก็ว่าหน้ามันเหมือนใคร ที่แท้มันก็เหมือนไอ้ลูกเมียน้อยนี่นา นี่ยายพิมพ์ ถ้าแกไม่สบายใจจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็เรียกมันมา แล้วเค้นความจริงว่ามันมาจากไหน ดีไหม
อืมฉันก็ว่าดี
อืม
งั้นฉันโทรให้เชอรี่ตามมันมาดีกว่า
อืมโอเค
นี่เชอรี่ เดี๋ยวเธอช่วยตามยามสินอะมาที่ห้องทำงานฉันด่วนเลยนะ อืม เรียบร้อย เข้ามา
สวัสดีครับคุณพิมพ์
สวัสดี
แกมานี่เลยนะ แกหยุด ไม่งั้นอ่ะแกตาย
นี่พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอะเหรอ ก็จะเค้นความจริงจากปากแกไง แกเป็นใครมาจากไหนกันแน่ พูดความจริงออกมา ห้ามโกหก
ตอบมาสิ
ผมก็บอกแล้วว่าผมชื่อศิลป์ เป็นคนไม่มีบ้าน อาศัยเก็บของเก่าขายข้างทาง ดีที่เจอหนูเชอรี่เข้ามาทำงานที่นี่แล้ว เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้ผมไม่โกหกหรอกคุณพิมพ์
เหรอ งั้นฉันขอดูคอหน่อยแล้วกัน พี่ห้างนี่รอยสักเดียวกับพี่ยุ่งเลยอะ
ใช่ พี่ยุง
คุณพิมพ์คะขอโทษด้วยนะคะพอดีเชอรี่มีเอกสารที่ต้องให้คุณพิมพ์เซ็นด่วนเลยอะค่ะ คุณยุงนี่คุณยุงจริงๆใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะคุณยุงหายไปไหนมาคะเนี่ย
นี่ยายเลขาจรจัด พี่น้องเขาไม่เจอกันตั้งนานอ่ะเขาก็มีเรื่องที่จะคุยกัน แกเป็นแค่คนนอกอ่ะ มายุ่งอะไรด้วย ออกไปเลยไป
ใช่ เชอรี่ รีบออกไปเลยนะ เพราะเราจะคุยกันตามภาษาพี่น้อง
เชอรี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ เชอรี่ไม่ยุ่งเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ มันไม่ถูกต้อง พวกคุณอะได้เข้าคุกแน่
นี่แกแอบถ่ายคลิปฉันเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย ไป พวกบ้าเลย
โอเคเรานั่งพักตรงนี้ก่อนดีกว่า ขอบใจเธอมากเลยนะเชอรี่
ไม่เป็นไรค่ะ เชอรี่ดีใจนะคะที่คุณยุงปลอดภัยอะค่ะ
เธอนี่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับฉัน แต่เธอซื่อสัตย์และจริงใจยิ่งกว่าคนในครอบครัวของฉันซะอีก
ก็คุณยุงเป็นคนดีนี่คะ แล้วคุณยุงก็เป็นผู้มีพระคุณของเชอรี่ด้วย ถ้าไม่มีคุณยุงอะก็คงไม่มีเชอรี่ในวันนี้แล้วค่ะ
นี่เธอกินข้าวหรือยังเนี่ย นี่ขนมปังเธอรับไปกินซะสิ เธอไม่ต้องกลัวหรอก ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก เนี่ยเป็นที่อยู่ของบริษัทฉัน ถ้าเธออยากจะมีงานทำอ่ะ เธอไปหาฉันได้ตลอดเลยนะ รับไปสิ ฉันไปละ
เฮ้ย นางเด็กจรจัดนี่แกเข้ามาในออฟฟิศฉันได้ยังไงฮะ ยาม ใครก็ได้ช่วยมาเอานางนี่ออกไปทีได้ไหม
เอะอะไรกันอ่ะ อ้าวหนูนี่เอง
นี่พี่ยุงรู้จักมันด้วยเหรอ
ใช่ ฉันพาเขามาทำงานที่นี่เองแหละ
นี่พี่ยุงจะบ้าเหรอ จะเอานางนี่มาทำงานได้ยังไง นี่พี่ยุงไม่ปรึกษาคนอื่นเลยใช่ไหม
ตอนเนี้ยฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่ฉันมีอำนาจทุกอย่าง และฉันก็มองเห็นแล้วว่า อะไรถูกหรือไม่ถูก
ถือว่าเป็นทีของพี่นะ รอน้องพิมพ์กลับมาจากต่างประเทศอะเราจะรู้กัน ถอยไป
ไปหนูไปที่ห้องทำงานฉันดีกว่า นี่เดี๋ยวเธอเอาชุดนี้ไปเปลี่ยนนะ แล้วเธอมาเป็นเลขาของฉันโอเคไหม
ฮะ ให้หนูเนี่ยนะคะเป็นเลขาคุณยุงหนูทำไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วเธออ่านหนังสือออกไหมล่ะ
ออกค่ะหนูเคยเรียนหนังสือมานิดหน่อยค่ะ
ถ้างั้นก็ดี ที่เหลือเดี๋ยวฉันสอนเธอเองโอเคไหม
ค่ะ
อ้าวหนูเชอรี่เข้ามานี่สิ มาเดี๋ยวฉันจะช่วยสอนงานมา เดี๋ยวเธอเปิดแฟ้มนะ เชอรี่เธอนี่หัวไวดีนะ ตอนเนี้ยเธอก็เป็นงานทุกอย่างแล้ว ถ้าวันหนึ่งฉันไม่ได้อยู่ที่เนี่ย เธอช่วยเป็นหูเป็นตาแทนฉันด้วยนะเข้าใจไหม
ทำไมคุณยุงพูดแบบนั้นล่ะคะ ที่นี่เป็นบริษัทของคุณยุง คุณยุงจะไปไหนได้ล่ะคะ
เอาเป็นว่าฉันฝากเธอไว้ด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะ คุณยุงเป็นผู้มีพระคุณของหนู แล้วก็เป็นคนดีอีกด้วย คุณยุงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เชอรี่จะช่วยคุณยุงดูแลเองค่ะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะคุณยุง เรียกเชอรี่มามีอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดี
นี่คุณเป็นใครล่ะคะ แล้วคุณยุงล่ะคะ หายไปไหน
ฉันก็เป็นประธานบริษัทคนใหม่ไง ส่วนคุณยุงพี่ชายของฉันเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ละ แล้วถ้าเกิดว่าเธอเนี่ย อยากจะทำงานที่นี่ต่อ เธอต้องเชื่อฟังที่ฉันสั่งทุกอย่าง เข้าใจไหม เชอรี่
ค่ะ เชอรี่จะทำตามที่คุณพิมพ์บอกทุกอย่างเลยค่ะ
ดีมาก
เชอรี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอมาเป็นน้องสาวจริงๆของฉันเถอะนะ
จริงเหรอคะคุณยุง
อืม
เชอรี่ ตื้นตันใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเชอรี่ไม่เคยมีพี่น้องมาก่อนเลยนะคะ แม้กระทั่งพ่อแม่เชอรี่ก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ ขอบคุณนะคะ
อืม
คุณยุงคะ นี่เป็นหลักฐานที่เชอรี่ได้อัดวิดีโอเอาไว้ แล้วตอนนี้เชอรี่ก็ได้แจ้งตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พวกมันไม่รอดแน่ค่ะคุณยุง
ขอบใจเธอมากๆเลยนะเชอรี่
ทำไงดีอ่ะ มันมีหลักฐานแล้วอ่ะ มันต้องไปแจ้งตำรวจจับเราแน่เลยอ่ะ ฉันกลัว
พี่ว่าเราต้องรีบหนีก่อนนะ
โอ้ใช่ใช่ไป
ไป
โอ้ยไปไปไปเร็วๆมาคุณถูกจับเรา